คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก FM 94 MHz สาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ EFM อารมณ์ดี ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อย่าเข้าไปกินนะครับเพราะสั่งอย่างได้อย่าง ยังไงคะ ก็วันก่อนผมสั่งหมี่เหลืองแห้งแต่ดันลวกมาซะเปียก
สวัสดีครับ ดมยาดมก่อน <laughs> หน้ากว้าง50อันนี้50นะ อันนี้90อัน90ประมาณ98 90 97คูณ2 97 97คูณ2ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ97 98 100 200นะคะประมาณ ใครยังไม่เคยรู้จักเครื่องรีดแป้งนะคะเครื่องรีดแป้งนะ คุยกันได้นะคะ ใครยังไม่เคยรู้จักเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูนะเราจะทำให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้งานของเครื่องรีดแบบนี้เขามีประโยชน์ยังไงเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องความหน้านี้ให้ดูนะคะความ77เซน นะคะ ทักทายกันได้นะคะสวัสดีนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูข้างนี้อันนี้คือหน้าความยาวของเขานะอันนี้ก็คือสมมุติเรามี ซอกอยู่ซอกหนึ่งสมมุติเรามีซอกอยู่ซอกหนึ่ง มันเหมือนจะตัวใหญ่แต่ว่าพอเวลาวางจริงๆมันก็อยู่แค่ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันอีกเลยนะคะเพราะว่ามันหนักประมาณ250-60 โลอยู่นะ เดี๋ยววัดความยาวตรงนี้ให้ นะคะ เมตร80 เอ้ยไม่ใช่เมตร18เมตร50เมตร50เมตร50ก็2เมตร ประมาณ2เมตรครึ่งวางได้สบายๆสมมุติเรามีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะคะ2เมตรครึ่ง แล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณ1เมตรนะ2เมตรครึ่ง2เมตรครึ่งกับ1เมตรสามารถวางเครื่องได้เลยนะคะ เครื่องตัวนี้ เป็นตัวใหญ่นะคะเรียกว่าตัวใหญ่เพราะว่าหน้า50แล้วก็แขนก็เป็นแบบนี้เลยจริงๆสามารถยกแบบนี้ได้ด้วยนะยกเอาขาพักแล้วก็เก็บขึ้นได้นะคะแต่ว่า ปกติคือของวันก็วันมีผ้าคลุมมันก็จะคลุมไว้ทีนี้ตรงนี้ก็คือถามว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะตรงนี้เอาไว้คือ เอาไว้กันเวลาแป้งมันเลื่อนตกลงมานะเพราะว่าทุกเวลารีดอะ ทั้งสองฝั่งอะค่ะจะมีแบบนี้อยู่นะคะเพื่อกันแป้งตกถ้าเกิดเรารีดแป้งเยอะๆตัวนี้มีไว้ safety หน้ากากนะคะเอาลงนะเปิดให้ดูใช้งานง่ายนี่ สมมุติว่าเราเปิด power ใช่ไหมเราก็แบบ เนี่ยค่ะ เลื่อนตรงนี้ มาตรงกลางก็หยุดเสร็จแล้วเราก็ต้องหมุนแป้งไปอีกฝั่งหนึ่ง ผ้าใบก็จะหมุนมาฝั่งนี้มองเห็นไหม เห็นไหมคะผ้าใบข้างนี้97เซนคูณ2เพราะฉะนั้นผ้าใบแผ่นนี้ก็เกือบ2เมตรฝั่งนู้นก็เกือบ2เมตรมันจะเป็นผ้าใบคนละผืนนะคะตัวนี้จะมีsafety ถ้าเกิดสมมุติ ถ้าเกิดเราเปิดอ่ะเครื่องก็จะ ไม่หมุนนะไม่หมุนก็คือผ้าใบก็จะหยุดทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะการปรับลูกกลิ้ง ของความหนานี่นะคะ สามารถเอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้ สมมุติว่าใครรีดแป้งเยอะๆนะคะก็จำเป็นจะต้องค่อยๆเอาลงทีละขยับขยับขยับอย่างนี้นะคะ ถามว่าจริงๆเรารีดมือได้ไหมก็ได้นะแต่ความเวลาเรากลิ้งแป้งอะค่ะมันจะไม่ได้เหมือน ลูกกลิ้งกดเพราะว่าลูกกลิ้งกดเนี่ย น้ำหนักอะมันจะแรงมันจะเสมอแต่ถ้าเกิดเราใช้มือกดลูกกลิ้งหมุนเอาอะค่ะ ใช้ rolling pin นู่นนี่นั่นนะคะมันจะทำให้ ขยัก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 ทำให้แบบว่าเนยแตกอะไรพวกนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราใช้เป็นเครื่องเนี่ย มันจะหมดปัญหาเรื่องการทำให้เนยแตกอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะทำให้รีดง่ายนะคะตัวนี้ไซส์50หน้าผ้าตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะดูตรงนี้เป็นหลักนะคะหน้าผ้าตรงนี้ก็คือกว้างเท่าไหร่เราก็จะสามารถรีดครัวซองรีดพายได้ ใหญ่มากเท่านี้แล้วเราก็จะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ ค่อยเอามาตัดขึ้นรูปอะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งหน้าผ้าใหญ่ก็ยิ่งแพงนะคะ ไซส์นี้จริงๆเห็นในไทยอยู่ประมาณ 100,000นะคะ ประมาณ100,000ประมาณ 100,000 บาทนะคะ วันนำเข้าให้อยู่ที่ 80,000 ตัวนี้นะคะ 80,000 แล้วก็ค่าขนส่งจากชิปปิ้งไปบ้านอันเนี้ยลูกค้าจ่ายเองนะ ก็คือการทำงานก็ไม่มีอะไรนะคะ เวลาเราใช้ก็คือเปิดเครื่องเนาะ แล้วก็เริ่มรีดเลย ตัวนี้มีหน้าที่คือทำให้ลูกกลิ้งขึ้นลงเท่านั้น ใหม่ๆเวลาเริ่มโดมันจะยังใหญ่อยู่ เราก็ต้องเอาลูกกลิ้งให้ความสูงหนา พอหนาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเริ่มรีดละไล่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 ลงมาจนแป้งบางเท่านี้นะคะ จนแป้งบางเท่านี้ ถามว่าจริงๆใช้มือก็คือหมดแรงก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือกว่าเราจะรีดเสร็จเนี่ย เนยจะละลายไปก่อนนะคะ เนยจะละลายไปก่อนทำให้เราทำงานต่อไม่ได้นะคะ มันถึงเป็นเหตุทำให้ ต้องเอาเข้าตู้เย็นอยู่อย่างเงี้ย เข้าออกเข้าออกเข้าออกนะคะ ซึ่งมันใช้เวลามากๆนะคะ ใช้เวลาแบบทำนานมากๆในระยะหนึ่งครั้งที่เรารีดแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ เนยจะมีเวลาละลายตัวเองอยู่ประมาณ2นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นใน2นาทีถ้าเรารีดไม่ได้ไปไหนมันก็ต้องพามันไปเข้าตู้เย็นนะ เพราะฉะนั้นการมีเครื่องก็ทำให้เราสามารถใน2นาทีสามารถรีดไปรีดกลับปื๊ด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 ทำงานไปได้เลยนะคะ อย่างที่บอกหน้ากากอันนี้มีทั้งสองข้างฝั่งนี้หรือฝั่งกับฝั่งนู้น ถ้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งถูกเปิดขึ้น เครื่องจะหยุดทันทีนะคะ หนักมากนะคะ อันนี้มีไหมใส่แป้ง เราก็ไม่ได้ใช้เยอะ เราก็เลยใส่ถ้วยไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีกระบะเอาไว้เก็บเศษแป้ง เวลาเราใช้งานเสร็จทุกครั้ง เราก็ต้องทำความสะอาดตรงลูกกลิ้งทำไม่ยาก ตอนแรกก็คิดว่ายากแต่ไม่ยาก เอาแม็กซิโมก็ได้เช็ดคราบเนย เพราะส่วนใหญ่จะมีคราบเนยติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนยแข็งหรือไม่แข็งก็ตาม นะคะ ก็เช็ดทั้งสองฝั่ง เช็ดฝั่งนี้ด้วย แล้วก็เช็ดฝั่งนู้นด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เช็ดก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคราบเนยคราบแป้งทำให้สกปรกนะคะ มันอาจจะมีผลทำให้เราแป้งแผ่นต่อไปของเราไม่สะอาด ตรงนี้ต้องเปิดนะคะจำเป็นต้องเปิดปิดทุกครั้งนะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองให้ดู เนี่ยค่ะ มันจะกิ้งแบบนี้นะ นี่ นะคะ กิ้งแบบนี้ เนี่ยค่ะ คือเวลาทำจริงๆเราไม่ได้ปล่อยให้มันหมุนตกนะ เราก็แค่ นวดให้แป้งมันมาถึงช่วงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็กลิ้งกลับไปฝั่งนู้นนะคะกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีจังหวะไม่ใช่กลิ้งเล่นนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยกลิ้งมันสนุกสนานเพราะว่ามันจะทำให้เนยละลายก่อนนะคะเนยละลายก่อนแล้วทำให้ฮันนี่คอมไม่สวยนะคะนั่นแหละมันก็จะมี รีดมือมันยากนะคะบอกเลยทีนี้อันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ใกล้ๆอ่ะเก็บนี้ก่อน อ่ะ อันนี้คือด้านนี้มันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเก้าอี้แป๊บนี่ค่ะด้านนี้มันนี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะก็คือ ตรงนี้จะมีสเกลบอกแต่ถามว่าจริงๆได้ดูไหมไม่ได้ดูเลย เรามันจะใช้วัฒนัดวิธีคือก้มมองเอาก้มมองตรงลูกกลิ้งข้างล่างนะคะตรงนี้จะทำอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็คือแคบสุดเลย ก็คือแผ่นจะบางสุดนะคะ body ตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ตรงนี้เป็นโลหะหมดเลยนะคะโลหะหมดเลย แกนก็มีหน้าที่โยก แบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดตอนมาเครื่องจะเป็นตอนที่มาเนี่ยสายจะเป็น เปลือยๆนะคะเป็นสายใหญ่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวนะขยับให้ดู ตอนที่มาสายจะเป็นยังไม่มีหัวปลั๊กนะคะสายจะเป็นแบบปกติมาเครื่องนี้สามารถต่อไฟบ้านปกติได้เลยไม่ต้องใช้ไฟ3เฟสมันจะมีบางตัวที่แบบบิ๊กบึ้มแบบใช้ไฟกำลังมหาศาลอันนั้นต้องต่อไฟ3เฟสนะคะแต่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้อาร์ตต่อใส่กล่องแล้วก็เสียบปลั๊กเห็นไหมปลั๊กอันนั้นนะคะ ปลั๊กตัวซ้ายตัวที่มันโค้งๆนะคะ แล้วก็ใส่สายที่มาจากโรงงานจะมีสีดำตรงนี้แค่นั้นนะคะตัวกล่องนี้เราต่อเองเรามาต่อเพิ่มเองนะคะเพื่อให้เสียบไฟเข้าไฟบ้านได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เนี่ยค่ะสีแดงตรงนี้จะเป็น power นะคะก็คือแบบนี้ปิดเปิดเท่านี้นะคะ ปิดเปิด นะคะแล้วก็มีแค่นี้ฝั่งนี้ก็จะมีหน้ากากเหมือนกันเห็นไหมนี่นะคะถ้าเราเปิดหน้ากากตัวนี้เครื่องก็จะหยุดทำงานนะคะก็คือไม่มีการหมุนผ้าใบตั้งแต่ไม่มีการหมุนผ้าใบใดทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเรา ปิดหน้ากากครบผ้าใบก็จะเลื่อนได้ปกติ นะคะเลื่อนซ้ายขวาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะตรงนี้ก็คือเลื่อนซ้ายขวา เห็นไหม เนี่ยค่ะพอเราเปิดใช่ไหมมันก็จะมีไฟเขียวขึ้นตรงข้างล่างเห็นไหมคะ โยกไปข้างนี้ผ้าใบก็จะไปฝั่งตรงข้าม โยกไปข้างขวา ผ้าใบจะกลับไปทางซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะใช้แค่นี้มีอยู่แค่นี้เองเนี่ยค่ะ ใช้อยู่แค่นี้นะคะปกติเครื่องมาก็คือจะตีลังไม้เหมือนที่วันเคยลงรูปเนาะก็จะตีลังไม้แล้วก็ห่อมาอย่างแบบอย่างดีไม่มีรอยถลอกอะไรใดๆทั้งสิ้นมาถึงเราก็มาแกะไอ้พวกที่มันอยู่ข้างในนี้ออกนะคะ ที่มันเป็นพลาสติกอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยแกะแต่ฝั่งเดียวนะคะแล้วก็ เช็ดดูทำความสะอาดเช็ดก็พร้อมใช้เสียบปลั๊กได้เลยใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะรอของประมาณ 2-3 อาทิตย์ของเครื่องตัวนี้ของวัน2 อาทิตย์นะคะก็มา แล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะคะไม่ได้ยุ่งยากตอนแรกคิดว่าจะใช้ยุ่งยากกว่านี้ก็ไม่ได้ยุ่งยาก อะไรนะคะสามารถเอาขาตรงนี้ พับแล้วก็ยกแขนขึ้นเก็บได้นะคะแต่ว่าเราทำเกือบทุกวันเราก็เลยใช้ผ้าคลุมเอาเรามีผ้าอยู่แล้วเราก็เลยเอาผ้าคลุมเอาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้าคลุมนะคะไม่ได้มีอะไร ใครขยันยกเก็บก็ได้แต่ว่าเราไม่ขยันยกเก็บเราก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะ ตรงล่างนี่มีตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าเราไม่ได้เคยได้ใช้เลย เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้โอเคมันใช้แค่นี้เองอ่ะไม่ได้ใช้แบบว่า ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะคะมีแค่นี้ ใครอยาก สั่งไปลองรีดเล่นก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะเราปล่อยที่เราไม่ใช่ปล่อยตัวนี้นะเรารับสั่งตัว50หน้า50เนี้ยอยู่ที่ 80,000 นะคะไม่รวมค่าขนส่งจากชิปปิ้งไปบ้านคุณเพราะว่าบ้านคุณแต่ละที่มันอยู่ไม่เท่ากันแล้วก็รถขนส่งเนี่ยเขาจะคิดแล้วแต่ว่าจากที่ชิปปิ้งซึ่งอยู่พระราม2เนี่ยค่ะไปบ้านคุณอ่ะบริเวณไหนเขาก็จะคิดเพราะว่าตอนที่เราไปส่งเนี่ยเขาไปรถ มันต้องเป็นรถที่แบบรถสูงเลยอ่ะสูงมากนะคะเพราะว่า ตอนมามันสูงมากสูงแบบ2 เมตรกว่ามันต้องเป็นรถแบบพิเศษอะไรพวกนี้แล้วก็ต้องแพ้คนยกลงแต่ถ้าเกิดสมมติรถที่ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ลิบๆเลื่อนๆนะคะเราต้องมีคนยกแต่ถ้าเกิดมีรถโฟรถอะไรสักอย่างอย่างนั้นอะถ้ามีอะอันนั้นจะถ้าเราไม่มีคนยกเราต้องจ้างรถแบบนั้นซึ่งมันจะแพงกว่านะคะซึ่งมันจะแบบเขาเรียกอะไรเลื่อนแล้วก็เอาเครื่องลงมาจากรถแล้วก็เอาลงแล้วก็เอาเข้าบ้านเราอะไรแบบนี้นะคะแต่วันนั้นมาด้วยความที่ก็มารถสูงเหมือนที่เห็นในรูปนะก็จะเป็นรถ single cab ที่เป็นหลังคาสูงนะคะเอามาเพราะฉะนั้นเราก็จะให้คนยกลงแล้วก็เอาเข้ามาตรงนี้เท่าที่เห็นเหมือนวันนั้นเลยนะคะที่ถ่ายคลิปให้ลงให้ดูก็คือลงหน้าบ้านแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้ามาแล้วก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราเคลียร์ตรงนี้ไว้รอแล้วนะคะเพราะว่ามันจะได้อยู่แบบใกล้ๆโต๊ะที่เราทำงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะจริงๆถามว่าการทำครัวซองต้องมีห้องแอร์ไหมก็ควรมีนะคะเพราะว่า ควรจำเป็นต้องมีดีกว่าถ้าเกิดสมมติเราทำเขาเรียกอะไรถ้าเราทำเยอะนะ ไม่เยอะก็ควรมีเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าครัวซองเนยสดนะคะมันละลายง่ายแล้วบ้านเราคือร้อนมาก ร้อนมากแล้วถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้แบบว่า ไหนจะอุณหภูมิตัวเรานะไหนจะอุณหภูมิ ของห้องนะคะที่เราทำขนมเนี่ยมันละลายง่ายมากนะคะมันทำให้แป้งเนี่ยถลอกปอกเปิกได้ง่ายเนยละลายได้ง่ายนะคะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ว่าการใช้ by butter แล้วทำให้มันไม่ เขาเรียกอะไรไม่ละลายง่ายละลายง่ายนะคะละลายง่ายมากแล้วก็แป้งบางมากนะคะแป้งของฉันครัวซองคือแบงบางมากไม่ใช่แบงบางบางมาก บางมากเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานทำไมต้องเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำๆเพราะว่าสมมติเรายิ่งทำเยอะแผ่นเนี้ยค่ะมันยิ่งทำให้เราจะต้องใช้เวลา ลงมือทำแต่ละชิ้นคือนานนะพอนานเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าเราจะรีดใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเรารีดมือนะแล้วเราไม่ได้รีดเครื่องเรารีดมือแล้วก็กว่าจะไปไหนกว่าถ้าเกิดสมมติโอเคมีเครื่องก็วันก็ยังต้องรีบเลยเหมือนกันนะคะก็ไม่งั้นมือเราแล้วเราเป็นคนตัวร้อนมันก็จะแบบ37องศาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เนยที่มันควรจะอยู่อุณหภูมิต่ำๆ 3-4 องศาแบบละลายโดยทันทีพอเราไปโดนคือต้องเข้าใจว่าการที่มีเนยเข้าไปอยู่เนี่ยค่ะแป้งมันบางมากถ้าเกิดเราเอามือเนี่ยแค่อุณหภูมิของเราร้อนๆเนี่ยไปลูบสะกิดนิดเดียวก็คือทำให้ฮันนี่คอมมันแผลมันเปิดได้เลยนะคะมันก็จะทำให้ตรงนั้นตำแหน่งนั้นก็คือ โพรงไม่มีนะคะแต่ถามว่าจริงๆแล้ว คนกินซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสหรอกเขาถามว่าสวยไหมแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทำให้สมมุติสะกิดแผลหนึ่งก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสะกิดหลายแผลมันจะทำให้เนื้อสัมผัสมันเปลี่ยนนะคะเท่าที่ลองมาเยอะๆหลายๆแบบทั้งรีดมือ ทั้งรีดเครื่องอะไรแบบนี้นะคะแต่บอกเลยว่ารีดมือคือยากมากๆจริงๆนะคะถามว่า รีดมือได้ไหมรีดเราก็พูดตรงๆนะว่ารีดมือก็ได้แต่ถามว่าการจะให้สวยเลยเนี่ยมันฝึกฝนยากมากนะคะเป็นของที่ใช้เวลาทำนานจริงๆนะคะมากกว่า2วัน อย่างน้อยที่สุดดีกว่าไม่ได้เรียกว่าใช้เวลาทำก็คืออย่างน้อยที่สุด2วันนะคะถึงจะดีนะคะ มันเลยทำให้ขนมนี้มีราคาที่แพงเพราะว่า ค่าเสียเวลาการทำนะคะแล้วก็ค่าฝีมือ3ค่าเครื่องนะคะถ้าคิดซะว่าซื้อมาขำๆก็โอเคแต่ถ้าเกิดจริงๆมันก็ควร ทำอย่างอื่นไปได้ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็คือมันก็คือรีดได้ก็คือพวกเพสตี้นะคะก็คือพับพาย ครัวซองเดนิสอะไรพวกนี้นะคะการที่มีเครื่องเล็กที่เป็นเครื่องตั้งโต๊ะบางคนอาจจะเห็นเครื่องที่เราจะต้องมีขายอีกทีหนึ่งอะค่ะเครื่องนั้นน่ะหน้าผ้าเขาจะเล็กหน้าผ้าที่พูดถึงเขาเรียกว่าผ้านะคะก็คือผ้าใบตรงนี้นะคะเนี่ยผ้าที่ชี้ขาวๆเนี่ยค่ะ หน้ามันจะอยู่ประมาณมีตั้งแต่ 40 42 43 45 นะคะ แต่นี่คือ 50 นะ มันจะเป็นตัวบิ๊ก ตัวบิ๊กเนี่ยมันจะมีขาของมันเองนะคะ มีขาของมันเอง เราไม่ต้องมี stand มันก็สามารถทำงานได้เลย เท่าที่ลอง ก็คือยิ่งกว้างยิ่งดีนะคะ อันนี้อยู่เมื่อกี้วัดให้แล้วก็คือเรามีพื้นที่1 คูณ 3 เมตร จะสบายสบายใส่วางเครื่องตัวนี้ได้เลยนะคะ1 คูณ 3 เมตร โดยประมาณสามารถสมมุติว่าคุณมีร่องอะไรก็แล้วแต่ในห้องที่คุณทำขนมซอกๆสามารถวางได้เลยนะคะ ทำงานง่ายสะดวกนะคะสำหรับถ้าเกิดคนที่คิดจะทำแล้วก็มีกำลังซื้อเราก็แนะนำว่าตอนแรกเราจริงๆวันทำขนมมา20 กว่าปี 26 ปีมันก็ไม่เคยคิดจะซื้อเพราะว่าแต่ก่อนคือก็แพงมากแต่ก่อนก็คือ180,000 190,000ตัวหนึ่งนะคะตัวหนึ่งก็คืออยู่ประมาณนั้น180,000 190,000นะคะแต่ตอนนี้เราโอเคเหลือ 80,000 เราพอซื้อได้นะคะถ้าเกิดสมมติที่ในไทยก็ขายอยู่แสนกว่านะคะประมาณแสนต้นๆอะไรประมาณนี้ มันมีหลายวัสดุเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายวัสดุนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วก็คิดว่าตัวเองมันคงไม่ไหวแล้วจริงๆกับการรีดมือนะมันหมดแรงเพราะว่าหนึ่งด้วยที่เราทำงานเยอะนะคะมันไม่สามารถแบบมาทำเขาเรียกว่าอะไรมาทุ่มแรงตัวเองที่มีอยู่แล้วมารีดครัวซองอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ไหวนะคะเท่าที่ลองมันมีปัญหา กับมือที่เราทำงานอื่นด้วยมันก็เลยจะเป็นผลพวงทำให้ทุกอย่างมัน ตะกุกตะกักนะคะก็เลยซื้อเถอะอะไรแบบนี้นะคะก็เท่าที่ใครอยากรู้จักเครื่องมันก็โอเคเดี๋ยวเปิดดูไลฟ์ใหม่นะคะเนี่ยค่ะเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมกางแขนออกไปฝั่งนึงนะคะแล้วก็ข้างนี้ก็จะกางไปอีกฝั่งนึงนะเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้างล่างเป็นหนักๆนะคะเครื่องตัวนี้ประมาณ250กิโลนะคะ250กิโลอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะเป็นแค่นี้1 คูณ 3 เมตรก็วางได้แล้วนะคะเท่านี้ อันนี้เป็นแค่ตัวครอบนะคะแต่ตัวนี้เป็นโลหะนะเป็นโลหะนะคะ ใครมีสงสัยแบบอยากรู้จักเครื่องไหม มีใครอยากรู้จักเครื่องไหมหรืออยากให้เราทำอะไรให้ดูไหม พักเที่ยงนี่ตอนนี้นะคะ มีใครอยากรู้จักเครื่องไหมคะ รีดมือได้ไหมรีดมือได้แต่เหนื่อยมากสวยไหมสวยยากบอกเลยว่าสวยยากนะคะนี่ใช้เสร็จก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บตัวนี้เข้าไป นะคะตัวนี้นี่ อาจจะคิดว่าบางคนมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ สำหรับวันว่าก็จำเป็นนะคะนะถ้าเกิดสมมุติเรา ถ้าเราอยากทำขายเราต้องมีนะคะ จะมีเล็กมีใหญ่ก็ไม่ว่าแต่ก็ต้องมีเพราะว่าการรีดแป้ง แรงสำหรับผู้หญิงไม่สามารถรีดแป้งแผ่นแบบ ใหญ่เต็มโต๊ะได้เราจะทำงานไม่ทันนะคะเพราะว่าเราไม่มีแรงหรอกรับรองได้แค่แผ่นแป้งเล็กๆเรายังรีดไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการยากที่เราจะรีดแป้งเยอะนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องทำเตรียมทำอีกมีคนสั่งอีก30ตัว นะคะวันก็ทำเท่าที่ทำนั่นแหละไม่ได้ทำเยอะนะคะก็แค่แบบ เขาอยากชิมอยากซื้อไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ทำแล้วก็ส่งไปให้นะคะก็คือสั่งเราอะไรอย่างเงี้ยแหละเราก็โอเคโอเคแค่นี้เราก็มีความสุขที่จะทำแล้วนะ ก็คือเราก็ชิมแล้วว่ารสชาติของเราก็คือโอเคอะนะคะก็คือใช้เนยสดอะไรอย่างนี้เนาะโอเคไม่มีอะไรแล้วก็เท่านี้นะคะถ้าเกิดใครอยากรู้จักเครื่องก็ ไปเริ่มดูตอนต้นใหม่เนาะ โอเคบายบาย